อ่ะยังไงนะครับอาจารย์บอกพรุ่งนี้ครับของเกษตรก้าวไกล
ครับ พรุ่งนี้ได้คิว
อ๋อพรุ่งนี้ได้คิว
บรรจุ
บรรจุ
วันนี้ของสนจัด
สนจัด
35 ตันเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้ทำของลุงพรในนี้20 ตัน
โอ้อยู่วันนี้แล้วพร้อมบรรจุวันพรุ่งนี้เลย
อยู่วันนี้บรรจุแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็สตาร์ทแต่เช้า
โอ
เที่ยงก็เสร็จแล้ว 20 ตัน
้ ก็เรียกว่าพรุ่งนี้ไปส่งลูกค้าได้เลย
ลูกค้าได้เลยแล้วส่วนผสมทุกอย่างเหมือนกันหมด
ส่วนผสมเหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดการนี้ทุกอย่างเหมือนกันเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนกันหมดเลย
มีผมยกตัวอย่างนี่อะไรมูลค้างคาว
มูลค้างคาวก็เหมือนกัน 30% เอานี่มาจากกระบี่
มาจากไหนครับมูลค้างคาว ย้ำหน่อยย้ำหน่อย
ทำไมต้องเอาจากกระบี่เพราะว่า
ทำไมฮะทำไม
กระบี่มันกินแมง มันอยู่
กินแมลงกินแมลง
กินแมลงเพราะว่าอยู่ติดทะเล
<laughs> โอ้โห
เพราะว่าโปรตีนมันจะสูง
ไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วย
ไม่ใช่ค้างคาวกินพืชไม่ใช่ กิ
<laughs> กินแมลงกินแมลงครับ
นแมงกินแมลงเพราะว่าในแมลงเองโปรตีน P2O5 อยู่ที่ 29% จากใบวิเคราะห์มีเรียบร้อย
โอ้
29% ถ้าเราใส่ 30% ในนี้ P2O5 พร้อมที่จะเจริญเติบโต
เพียบ
ออกดอกออกผลทันที
ติดดอกออกผลดีเลย
ติดทันที ของเรา
ครับผม
ใน ทุเรียนเอ่ย
ได้เหมาะสมมาก
ไม้ผลทุกอย่างดีมาก
ไม้ผลทุกอย่างเหมาะสมมาก
ใช่ เหมาะสมมากในการตัดแต่งกิ่งนะเราต้องใช้ตัวนี้เลย
โอ้พอดีเลยช่วงนี้ที่ภาคตะวันออกกำลังตัดแต่งกิ่งแล้ว
ตัดแต่งกิ่ง ใช่ตัดแต่งกิ่งต้องใช้ตัวนี้ถ้าใช้เคมีนะ
ครับ
ไม่เกิน3 ปีข้างหน้าทุเรียนจะ
ครับ
ถ้าเล้งแบบนี้นะทุเรียนจะอยู่ไม่ได้
โอ้โหนี่
เพราะว่าในดินไม่มีอินทรีย์วัตถุให้เลย
ครับ
ไม่มีค่าออร์แกนิกเลยนี่แหละมันสำคัญตรงนี้แต่ถ้าเรามี
สำคัญ มาก ครับ
ไอ อาหารอยู่เยอะๆตุนอยู่นะ
ครับ
แล้วก็มันก็ชอนชัยลงได้ลึก
โอ้ราก
รากชอนชัยไปได้ลึก
โอ
เพราะว่าตัว้ organic matter
ครับผม
หรือว่าค่า GI ค่าการย่อยสลายที่สมบูรณ์เนี่ย มันจะทำให้พืชรากพืชไปได้ไกล
ไปได้ไกลเลย
แต่ถ้าสารเคมีนะมันทำให้ดินแข็ง
ดินแข็ง
ถามว่าดีไหมมันดีเฉพาะ ต้องการลูกต้องการผล ต้องการ ผลตรงนั้น
ครับผม
แต่ถ้าการสร้างดินการสร้างคุณภาพของดินนะ สู้นี่ไม่ได้
สู้อินทรีย์ไม่ได้
100% นักวิชาการที่ไหนมาเถียงกับผม
100%
ว่าการบำรุงดินระหว่างเคมีกับอินทรีย์นะบำรุงดินของอินทรีย์มันเยอะกว่า
ขึ้นเวที
ไม่ต้องอะไรมากค่า organic matter ในปุ๋ยเคมีไม่มีเลยเป็นศูนย์
ครับ
แต่นี่นะ organic matter ถูกมาก
โอเค ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้
โอ้โห 99ประมาณนี้เลย
คร่าวๆประมาณนี้ แค่นี้เราก็ชนะแล้ว
ชนะแล้วนะ
ชนะดิน เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเราใช้ คุณภาพปุ๋ยที่มีคุณภาพอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งอาหารพวกนี้นะ
สบายเลย
ทำให้ทุเรียนยิ้มได้ทั้งปีแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงไม่เกิดโรค
ต้านทานโรคไวทอปโซราเนี่ย
ต้านทานโรค
จะไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยเป็น
พวกยางไหลยางซึมจากต้นทุเรียนเนี่ยจะน้อยมากเพราะว่ามันมีค่าอาธาตุอาหารเสริมอาหารหลักอาหารรองมันมีพร้อม
อยู่ในกระสอบนี้ครบเลย
โมลิบดีนัมมีทองแดงมีเหล็กสังกะสี
โอ้โห
มีทุกอย่างอยู่ในนี้
คุยไม่ทันอาจารย์สมานเลยวันนี้ผม
ม่วง ทุงเหล็กด้วยแร่ธาตุต่างๆมีครบในอินทรีย์วัตถุ
ต้องยอมเลยวันนี้ต้องยอมเลย
ในปุ๋ยอินทรีย์เพราะฉะนั้น
อาจารย์ขอเบรกนิดนึงนอกจากนี่ยังค้างคาวนะยังได้ยาวขนาดนี้ยังมีมูลโคมูลไก่
ครับ ครับ มูลโคของเรานะเป็นโคเป็นเลี้ยงระบบปิด
เอาโอ้โห
ที่นี้นะมูลโคในประเทศไทยนะต้องยกให้จังหวัดนครปฐม
นครปฐมก็คือนี่บางเลนนี่เอง
ที่บางเลนเนี่ยพ่อมีเขาเลี้ยงแบบเป็นล่ำเป็นสันในฟาร์มนี้เป็นหมื่นตัว แล้วก็เขาเลี้ยงแบบว่า ใช้อาหารที่ทำขึ้นมาเองปรุงขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นอาหารพวกเหล่านี้แหละ
ครับ
เวลากินเข้าไปเวลาถ่ายเข้าไปนะมันจะมีธาตุอาหารที่หลงเหลือให้แก่เนี่ยเยอะมากแล้วเราก็มาหมักต่อด้วยจุลินทรีย์
ครับ
มาย่อยต่อไม่ใช่เอามาใช้เลย
อ่า อ่า
ย่อยต่อประมาณ6 เดือน
อ่า
ค่าความร้อนที่มาเกิดจากแก๊สที่จากอาหารของวัวเนี่ยที่จะมีแก๊สที่เวลาไปหมักแล้วมีควันไฟพวกเนี้ย
ครับ อ่า
เราย่อยสลายประมาณ6 เดือนถึง8 เดือนเพราะนั้นแก๊สหมด
อ่า ครับ
แล้วพอแก๊สหมดค่าอาหารพวกนี้เวลาเอาไปใช้กับต้นไม้เนี่ยปุ๋ยตัวนี้ใช้ต้นไม้ไม่เกิดแก๊สแล้ว พอไม่เกิดแก๊สปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยมันเย็น
อืม ครับ
แล้วใส่ต้นไม้ไม่มีพิษกับรากต้นไม้
โอ้โห
เพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่หมักก็ได้ที่นะทั่วไปเขาไม่ได้หมัก เอาขี้วัวไปใส่เลย
ไม่ได้เยอะ
ขอโทษเถอะครับมันจะเกิดเป็นแก๊สพิษทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันมีความร้อนรากของต้นไม้มันไหม้เลย
อาจารย์ครับผมอยากให้อาจารย์บอกพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่บอกผมคนเดียว
ใช่ รากมันจะไหม้เลยนะครับเพราะว่าความร้อนที่มันเกิดอ่ะบางคนเนี่ยอยากได้ราคาถูกไปเอาฟาร์มวัวเลย
ครับ อ่า อ่า
วัวขี้วันนี้พวกนี้ไปเอาเขาใส่กระสอบเอาแล้วเทใส่เป็นก้อนๆเลยไม่ได้บดได้เลยไม่ได้หมักได้เลย
อ่า
มันเสียหายครับ
เสียหาย
ราคาถูกก็จริงอ่ะแต่ว่าต้นทุเรียนเนี่ยเวลาเราปลูกบำรุงรักษา
ครับ
5 ปี 6 ปีมาตายด้วยขี้วัวนี่คุ้มไหม ไม่คุ้มผมไม่ได้โจมตีนะ
ครับครับครับ
แต่จริงๆต้องให้ถูกหลักวิชาการ
เอาละผมรับฟังวันนี้ยินดีรับฟัง
ต้องให้ถูกหลักวิชาการคือปุ๋ยหมักเราไม่ใช่เอาไปใช้เลยต้องหมัก คือคำว่าปุ๋ยหมัก
มันชื่อว่าปุ๋ยหมักอยู่แล้วครับ
ต้องหมักถ้าไม่ใช่ปุ๋ยหมักไม่หมักก็ไม่ใช่ปุ๋ยหมัก
ผม โอ้
ใช่ไหมอ่ะ
นี่ ขออนุญาตผ่านไปที่วัตถุดิบตัวที่มูลไก่ก็ลักษณะเดียวกันใช่ไหมวิธีการเหมือนกัน
ก็เหมือนกันก็มีเวียหมักก็หมักเลย
เหมือนกัน
ไม่ยิ่งมูลไก่นะเอามาเข้ามาปั๊บเราใช้จุลินทรีย์โรโดซูโดเมเนตฉีดเลย
ครับ
เพื่อให้มันย่อยกลิ่นย่อยอาหารใช้เวลา6 เดือนถึง8 เดือนเหมือนกัน
เหมือนกัน
เราหมักกองใหญ่หมักที10,000 ตัน
อ๋อ
5,000 ถึง10,000 ตันไม่ใช่เอามาแค่
กองเป็นภูเขาเลย
เป็นภูเขาแล้วก็หมักทีเดียวแล้วก็เรามีแมคโคร
ครับ
7 วัน 15 วันแล้วก็กลับเอาล่างขึ้นบนบนลงล่างแล้วก็ใช้ pH ไปวัดดู ใช้เทอร์โมไปวัดดู
ครับ
ว่าค่าความร้อนขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่
โอ้โห
ไม่ใช่เรามือไปแหย่นะเทอร์โมมิเตอร์ฮะ เทอร์โมมิเตอร์ก็เราแหย่เข้าไปเลย
คุยกับอาจารย์สมานสนุกมากเลยครับโอ้โหแต่ผมกลัวคุณผู้ชมจะ อยากให้รู้ก่อนว่าในกระสอบเนี่ยประกอบด้วยวัตถุดิบสำคัญอะไรทีนี้อีกตัวหนึ่งนี่
ครับ
อื่นๆนี่คืออะไร
อ๋อ นี่คือปลา
คืออะไรฮะ ปลาเหรอครับปลา
ที่นี่ปลาเยอะมาก
โอ
บางเลนเนี่ยคือแหล่งปลาเลย
้ ครับผม
เพราะว่าแพปลาที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่บางเลน ซื้อขายกันตรงนี้ออกต่างประเทศก็มาอยู่ที่นี่
ครับ
เพราะนั้นเวลาเขาจะทำปลาเขาตัดหัวตัดหางตัดขี้ปลาอะไรเราก็เอาภาชนะไปใส่
อืม
แล้วก็เอารถไปรอให้เสร็จแล้วเขาจะ เอาใส่ถังให้เราเลย
อ่า
เราถึงก็มาทำเป็นบ่อแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ฉีดเข้าไปหมัก
อ่า โอ
เพื่อเอาใส่ในถังหมักของเรา
้ ไอ้นี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วเอาในถังหมักนะฮะถังหมักปลา
ครับที่เราเห็นไม่แล้วเมื่อกี้
นั่นไม่ใช่เอามาใช้ได้เลยนะหมักไว้เป็น 5-6 เดือนเหมือนกัน
ครับ
เราช่วยเอาน้ำจากโน้นแหละมาใส่ในถังหมัก
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาวันนี้มาใช้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องให้หมักก็เหมือนกันให้หมักให้ เขาเรียกว่าค่าออร์แกนิกมันสูงขึ้น
ครับคือตรงนี้นอกจากที่แปลงเป็นน้ำเป็นจุลินทรีย์แต่ยังมีพวก ปลากระป๋อง
อ๋อนี่ปลากระป๋องนี่ปลากระป๋องที่หมดอายุแล้ว เรามีใบรองอ 5รองอ5คือ
ครับ
ใบกำจัดของเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่มีพิษ
ครับ
เช่นปลากระป๋อง ปลาบูดักที่เขาเก็บมาทำลายเพราะว่ามันหมดอายุ
ซึ่งมันอาจจะมีตับไตไส้พุงอยู่ในถังตรงนั้นด้วย
ไม่มีตับไตเพราะว่าเป็นแท่งๆอ่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
ปลากระป๋องที่เป็นท่อนๆอ่ะ
อ๋อ ก็คือที่หมดอายุ อ๋อ
แล้วก็เขาก็เปิดฝาแล้วก็เอาลงไป เขาก็กวนแล้วก็เอาดูดขึ้นไปในถังแล้วก็เซนติฟิวเราก็รถ10
ครับ
ล้อไปซื้อไม่ใช่ให้ได้นี่เราไปซื้อมา
ครับ
มันเป็นในนั้นแล้วมันเป็นเนื้อปลาล้วนๆ เอารถใส่ช่างแล้วก็จ่ายตังค์ออกมาไอ้ตัวนี้เป็นหลักนี่ผมมี
อืม อืม
ทำดีลอยู่กันเป็น10 ปีแล้ว
โอ้ที่เห็นเป็นภูเขาที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังมาครั้งก่อนๆมีภูเขาขี้นก
ใช่ ภูเขาปลา
ค้างคาวภูเขาปลาและภูเขา
ภูเขาค้างคาวภูเขา ขี้วัว
ขี้วัว
ที่เขาภูเขาไก่
มีหมดเลย
มีหมดเลย
เห็นสูงๆอยู่หน้าโรงงานผลิต
ใช่ใช่ใช่ครับเราหมัก
หมักนาน
แล้วก็ มันลงไปข้างล่าง4 เมตร
โอ
เว้ลาเสร็จแล้วเราก็ไม่โคขุดขึ้นมา
ครับครับ
แล้วมาผสมมาข้างบน mix แล้วก็บด
ครับ
พอสิ้นปีเราก็เอาลงไปใหม่
โอ้หมุนเวียนอย่างนี้
เราหมัก ปีนึงเราหมักทีเดียว
แสดงว่าอาจารย์ใช้หลัก
หมักทีประมาณ 2-3 หมื่นตันครั้งเดียว พอถึงปีเราก็เอาออกมาไว้ในโกดังเสร็จแล้วเอาตรงนั้นไปหมักใหม่ เราทำเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อยู่อย่างนี้เลยครับผม
ไม่ใช่ว่าได้100-200 ตันแล้วเอามาไม่ใช่หมักกันเป็นหมื่นตันครับ
โอ้โหวันนี้ฟังอาจารย์นี่สุดยอดเลยครับผมไม่คิดว่าอาจารย์นี่จะถ่ายทอดออกมาเพราะว่าคือทำด้วยมือทำกับมือ
เราทำด้วยใช่เราทำกับมือ
นะทำกับมือเลยก็เลยบรรยายได้เต็มที่ตรงนี้
แล้วเราทำเองนะคิดค้นเองทำเองหมดเพราะว่า เรามีแปลงทดลองมีนาผมมีนา 200-300 ไร่ไว้ทดลองทำแล้วต่อไปเนี่ยผมจะทำข้าวออร์แกนิก
ครับ โอ
คือข้าวปลอด้สารเลยคือเรา ไม่ต้องใช้เคมีเลย
ครับ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ว่าเนี่ย แล้วงามมากเดี๋ยวไปดูงามมาก
ได้ผลดี
เดี๋ยวไปดูฮะ
ครับผม ได้ครับได้ครับไปดูเดี๋ยวไปดู
งามงามมากมากไปถ่ายทำดู
ทีนี้
ว่าข้าวอินทรีย์ต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องเอาข้าวที่รมยาเป็น10
ครับผม
ปีเราไม่เอา
90 ปี
เราไม่เอาเรากิ
<laughs> ซื้อกินสดๆเลยใช่ไหม
น 3 เดือนเอาเลย
ที่บางเลนเลย
ที่ข้าว3 เดือนเราทำเป็นข้าวถุงข้าวออร์แกนิก1 กิโล1 กิโลให้คนที่รักสุขภาพกิน
อ๋อ ครับครับเอ๊ะวัน
เวลานี้ผมก็ใช้ข้าวกข43ข้าวน้ำตาลต่ำ แล้วก็ทำเป็นแพ็ค1 กิโลกิโล
ครับ
และทีนี้เราก็ทำตามวิธีอินทรีย์หนึ่งยาฆ่าแมลงเราไม่ใช้ไม่ฉีด
ครับ
เราใช้น้ำหมักชีวภาพ ยาฆ่าหนอนเดี๋ยวเราให้ดู
ครับ
เราใช้ชีวพันธุ์หมดเลยแล้วก็ยาฆ่าหญ้าก็ใช้ชีวพันธุ์เพราะนั้นเราไม่มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ในการทำนาของเราไว้รับประทานเอง
โอ้โห โอ้โหแล้วต่อไป
หรือว่าใคร
มีพอก็จะขายด้วย
รักสนใจสุขภาพ
สุขภาพ
ก็เชิญเลย
ครับผม
มีให้แต่ว่าไม่มาก
โอเค
ใค รเร็วใครได้
โอ้ไกลเร็วไกลได้ครับ
มีจำนวนจำกัด
แม่วันนี้จะกะจะคุยเรื่องปุ๋ยนะครับตอนนี้ออกไปเรื่องของข้าวอินทรีย์แล้วครับ
ครับ ข้าวอินทรีย์
ผมว่าถ้าคุยต่อเนี่ยจะต้องมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย
ครับครับ
<laughs> ประมาณนี้ใช่ไหมผม
ก็เดี๋ยว ครับเดี๋ยวก็ไปดู
อาจารย์ครับก่อนจบก่อนไปดูตรงนั้นถามนิดหนึ่งว่าปุ๋ยของอาจารย์เนี่ยที่อยู่ยงคงกระพันมาเป็นเวลา 20-30 ปีเนี่ยแต่ไม่มีร้านจำหน่ายทั่วไปตรงเนี้ยจำหน่ายยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ เราคืออย่างนี้
ครับ
ใครสนใจมาซื้อที่โรงงาน
โอ
เราไม่มีเซลล์ที่จะออกวิ่งขายเรามาเอาโดยตรงเลย
้ มาเอาโดยตรงคืออยากจะสื่อเห็นว่า
มายิงตรงเลยมาเอาเนี่ยหมวกเขียวหมวกนั้นก็มาเอานี่เลย
เราซื้อตรงจา กโรงงานเลยส่งตรงจากโรงงาน
โทรเก้งมาแล้วโทรไปเนี่ยถึงโรงพรถึงใครก็มาเอานี่เลย
มานี่เลยมาที่โรงงานได้เลย
ใช่มาโรงงานเลย
แล้วอย่างที่เจ้าประจำตอนนี้มีเจ้าที่ไหนบ้างที่แบบใหญ่ๆที่เห็นอาจารย์บอกว่ามีเจ้าประจำไม่ต้องส่งตามร้านค้าแต่ร้านค้าจะสั่งก็ได้นะไม่ปฏิเสธแต่ราคาเราเนี่ยส่วนต่างมันอาจจะไม่เยอะใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ มีหลายเจ้าตอนนี้มี
มีประจำที่อย่างสุราษฎร์อย่างเงี้ยยังไงเขาถึงได้
ครับ
จงรักภักดีมาก
สุราษฎร์เนี่ยเขาขายมา20 ปีแล้ว
ครับผม
ขายแล้วขายอยู่อย่างนี้เรื่อยเลย
เป็นบุคคลใช่ไหมบุคคลแล้วก็เอาไปกระจายอีกทีหนึ่ง
เป็นบุคคล ใช่เขาไปกระจายใครจะเอาก็เอาที่นั่น
แสดงว่าต้องใช้ดีเขาถึงได้ซื้อต่อ
ถ้าไม่ดีปีเดียวก็ไม่เคยซื้อแล้วไม่ได้อยู่ยงคงกระพันถึง10
<laughs>
ปี
โอ้โห
แล้วยอดเขาเพิ่มเรื่อย
ยอดเพิ่มเลย
ตอนนี้นะพอฝนเนี่ยฝนเริ่มลงแล้ว
ฝนเริ่มลงแล้ววันนี้เมื่อวานตกแล้วครับ
พอเริ่มลงเนี่ยเขาสั่งมา5 พ่วง บอกว่าพ่วงที่1ไปพ่วงที่2ทำไว้เวลาถึงเวลาแล้วมันเอาไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
เพราะว่าหนึ่งรถที่จะขนส่งรถก็ไปติดโน้นติดนี้เพราะนั้นรถเราทำแล้วไปสต็อกไปเลย
กำลัง อ๋อ โอ้
ตามหลังก็ไปก่อนเลยเขา
ช่วงนี้
สต็อกไว้5 คัน
ครับ
พอยุบสักคันแล้วก็ให้เราทำต่อเลยเพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ครั้งที่แล้วไม่ทัน
ประสบการณ์แล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตอาจารย์เอารูปเก่าๆมาลงนะ
เกษตรกรพอถึงเวลาเขาก็ใช้ ได้ครับได้ครับ
ให้ ผู้สนใจได้เห็นกันด้วย นะเราเอาคร่าวๆก่อน
เวลานี้เราต้องเอาของที่มีคุณภาพ
เน้นคุณภาพใช่ไหมครับ
อ ย่าที่เขาโฆษณาเกินจริงต้องดูด้วยว่าโฆษณาเสร็จแล้วมันจริงตามที่ว่าหรือเปล่าใช่
หรือเปล่าโอ้
ว่าเอาใช้เสียเงินทั้งทีเนี่ยต้องให้มีคุณภาพ นี่อย่างแบบนี้เรา
ครับ
การันตี
เนี่ยเรามีใบอนุญาตถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรทุกอย่างนะครับ
ใช่มีเรานี่เราการันตีอยู่ ครับ เราการันตี
กว่าจะผ่านใบอนุญาตนี่ใช้เวลา2 ปี
ใช่
เราเป็นตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนเราตามขั้นตอน
นะเราไปตามขั้นตอน เนี่ยนะครับ ก็ให้เห็นกันนะครับ
ครับ
99เลยนะครับผม
นี่ของผมเนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้กำลังขออนุญาตส่งนอกอยู่ต่างประเทศอยู่
โอ้ส่งประเทศไหนครับอาจารย์
ซาอุดีอาระเบีย เพราะว่าเขา
ปุ๋ยอินทรีย์ไปซาอุ
เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ซาอุดีอาระเบียเขาปลูกต้นไม้ในทะเลทราย4-5 แสนล้านต้นน่ะ
โอ้โห
แต่ของเราเอาปุ๋ยเท่าที่เราทำได้ คือ10,000-20,000 ตันต่อเดือนอย่างเนี้ย
ตอนนี้มีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็50-50 เดี๋ยวเขาจะมาดูงานแล้วก็ให้ผมเนี่ยไปซาอุดิเพื่อไปดูสถานที่ปลูกแล้วก็ไปตรวจดินดู
50 อ๋อ อ๋อ
เนี่ยก็แต่ที่คุยกันวันเนี้ย
อ๋อเห็นบอกว่าจะซื้อตั๋วแล้วเหรอ
ใช่ เขาจะจองตั๋วไว้ให้
อย่าลืมกระสอบเกษตรก้าวไกลไปด้วยนะครับอาจารย์
ครับอันนี้เอาติดกระเป๋าไปได้ไม่ได้เป็นไร
อ๋อ อย่าลืมติดกระสอบไปด้วยนะอาจารย์ยี่ห้อแบรนด์หมวกเขียวเนี่ยติดไปด้วย
ติดกระเป๋า มันไม่หนักมันไม่หนักเรือตัวนี้ส่งไปก็ได้ ได้โกอินเตอร์
โกอินเตอร์โอ้โห
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์จากประเทศไทยต้องโกอินเตอร์นะอาจารย์เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งราชาไม้ผล
ใช่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะทุเรียนนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ผมไปทุกสวนอาจารย์เขาเน้นว่าปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช่เคมีอย่างเดียวนะ
ใช่
โดยเฉพาะช่วงปรับปรุงบำรุงต้นเนี่ยเก็บผลผลิตใหม่ๆ
ต้องเอาอินทรีย์
ต้องใช้เยอะ ต้องอินทรีย์นำ
นำเลยเคมีใช้ต่อเมื่อมันเริ่มติดตาดอกเริ่มโน้นแล้วถึงจะใช้ถ้าไม่ใช้เคมีก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องใช้ ถ้าใครบอกว่าทำทุเรียนอินทรีย์ไม่ใช้เคมีนะไม่ได้กินหรอกเพราะว่ามันอาหารมันไม่พอ
ครับ
เราต้องยอมรับว่าปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์มันความดีต่างกัน
ธาตุอาหารมันน้อยกว่า
มันน้อยกว่า
เราต้องยอมรับ
เราต้องยอมรับ
ต้องเพื่อเราบอกไว้ด้วยกระหลังกระสอบว่าให้ใช้ร่วมกัน
ใช่ใช่
เนี่ยเราบอกชัดเจนนะครับเนี่ยวิธีใช้ว่าใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี
ใช้ร่วมกัน ใช่
เพื่อให้ธาตุอาหารสมบูรณ์
เพราะว่ามันมีธาตุหลักไอ้ธาตุเสริมธาตุรอง
ถูกต้องครับอินทรีย์มีธาตุเสริมธาตุรอง
ในเคมีมันไม่มีธาตุเสริมธาตุรอง
ครับผม
พอเราใส่เสร็จนะ จะเสริมทางใบอีกทีก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ครับ
แต่นี่เราเสริมทางรากแล้ว
ไอ้นี่เป็นเหมือนอาหารประจำวันที่แบบขาดไม่ได้
ที่ขาดไม่ได้ที่อาหารที่
เป็นพื้นฐาน
เราใช้ปากกินเนี่ยปากดูด
พื้นฐานของพืช
ใช้ปากดูดไอ้โน้นนี่ให้มาทางบนโน้นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่จริงๆเราให้ทางนี้ก็ได้
ครับครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
นี่แหละฝากเกษตรกรว่าไม่ต้องลังเลใจแล้วจะบำรุงต้นทุเรียนสักทีนะเอาปุ๋ยที่ไหนนะ
<laughs> ครับ
นี่เลย
ปุ๋ยเกษตรก้าวไกลตรา
ตราหมวกเขียว
หมวกเขียว
หมวกเขียวการันตี
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์สมานวันนี้ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดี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 ผู้ชมครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้โหคุยยาวเลย <laughs> คุยของขึ้นเลยวันนี้ <laughs>